ต่อมานะคะ หลังต่อมานี่ก็น่ารักเข้าไปอีก เล็กๆกระทัดรัดกระจุ๋มกระจิ๋มเหมือนป้อมยาม <laughs> ดูสิทุกคนน่ารักไหมนอนคนเดียวได้สบายเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ บ้านไม้ไผ่นะคะ มีบันไดขึ้น ตรงนั้นก็จะเป็นที่วางหม้อน้ำเนาะ ชนเผ่าคนชาวเขาเขาก็จะกินน้ำแบบไม่ต้องใส่ตู้เย็นไง อากาศมันเย็นนะคะ นี่ แถบนี้จะเป็นสิงห์ปาร์คนะคะ สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ มีบ้านหลายหลังเลยค่ะทุกคน มาหลังนี้นะคะ หลังนี้ก็น่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กัน นี่ดูบันไดขึ้นค่ะ นี่ บันไดขึ้น ข้างหน้าจะเป็นร้านขายของได้นะ ขึ้นไปชั้นบนหลังนี้จะเป็นขึ้นไปบันไดสองขั้นนะ สอง step ขึ้นไปชั้นบนได้นี่ค่ะ นี่ บ้านที่ เอ่อสิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ หลังนี้เราจะไม่ขึ้นไปนะคะ นี่ อันนี้หลังใหญ่หน่อย หลังใหญ่หน่อย พอมาหลังนี้นะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็จะมาหลังนี้ค่ะ นี่หลังนี้ หลังนี้ก็หลังเล็กๆ หลังเล็กๆ มีที่ขายของข้างล่าง เอาของมาขาย เอาของมาโชว์ได้ เดี๋ยวเดือนกุมภาจะมีงานนะคะ ทุกคนมาเที่ยวสิงห์ปาร์คเชียงรายได้นะคะ นี่อีกหลังหนึ่ง แล้วก็มีนี่อีกหลังหนึ่งนะคะ ตอนช่วงเดือน เออ นี่บ้านอาคาค่ะทุกคน บ้านอาคานะคะ บ้านอาคาก็จะมีที่นั่งเล่น นี่ค่ะ อาคา ชุดจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ บ้านอาคานะคะ นี่ บันไดขึ้นทางนี้
อันนี้เขาเก็บไว้กินหรือว่าเก็บเอาไว้ขาย
เลี้ยวซ้ายน่าจะเป็นที่ทำครัว
หรือทำไว้สวยๆงาม
นี่หลังเล็กๆน่ารัก บ้านอาคา
ๆ red red oak เนี่ย พวกเนี้ย
อ๋อ ทำให้โชว์
ทำไว้โชว์
อันนี้น่าจะเป็นที่แสดงเนาะ แสดงกิจกรรมของเขาเนี่ย เวลามีงานเราไม่ค่อยได้มา นี่บ้านจะมีรอบเลยนะคะ บ้านอาคา บ้านชนเผ่าหลายชน โอ้ นี่เราไม่ได้ดูว่าชนเผ่าอะไร ชนเผ่าอะไรอะ ม้ง
ม้ง
อันนี้บ้านม้งนะคะ เราเห็นไหม อันนี้บ้านม้งค่ะ
อันนี้อันนู้นมันเขียนลาหูอะนะบ้านบ้านที่เราพูดบ้านลาหู
อ๋อใช่บ้านลาหู แล้วอันนี้บ้านอาขา อันนี้บ้านอะไรไม่รู้ป่ะ เดี๋ยวเราออกไปทางนู้นนะ จะไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้บ้าน อ่า บ้านชนเผ่าไทยใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ไทยใหญ่พี่พัด
เออไทยใหญ่บ้านเขากว้างดีเนาะ
ใช่หลังใหญ่มากนี่ชนเผ่าไทยใหญ่
เนี่ยครูก็ปลูกอันนี้ก็ได้นะเนี่ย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 
ใช่แบบนี้แหละ หนูก็ว่าคอสมอสสีเหลือง
เออ นะปลูกอันนี้ก็ได้เหรอ
นี่หลังหนึ่งนู่นอีกหลังหนึ่ง โอ้ มีหลายหลังนะคะ ทุกคนมาเที่ยวได้นะ ช่วงงานสิงห์ปาร์คจะกลางเดือนไหม
ใช่ไหมเขาบอกกลางเดือนใช่ไหม?